ส่องลุคเบสท์ รักษ์วนีย์ใส่ไปเล่นสงกรานต์คนแห่รีวิวตัวจริงเป็นแบบนี้ ลอยตัวเหนือกระแสถูกโยงรักสั่นคลอนสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์ซึ่งพบว่าสาวเบสก็ unfollow ไอ จี ตงตงกฤษกร และรูปคู่หายเกลี้ยงจริงๆแต่สาวเบสและตงตงยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นล่าสุดพบสาวเบสแต่งแซบไปเที่ยวสงกรานต์ยามค่ำคืนโดยสาวเบสเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมกลางดึกแอดเบสคำสิงห์เป็นเซตภาพที่ตัวเองไปเล่นสงกรานต์แต่งแซบเผยรูปร่างเอวบางจนใครเห็นก็ต้องเหลียวหลังมองใครที่เจอตัวจริงก็เข้ามาชมพร้อมทั้งบอกว่าตัวจริงน่ารักมากวันนี้หนูเจอพี่เบสเดินมาคู่กับพี่อู๋ด้วยเป็นต้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ